คิดถึงความหลังก็เลยสั่งมา ซึ่งสมัยนี้คือที่เห็นอยู่ตรงหน้าที่ สองร้อย นะ
เออใช่
ไม่ ไม่ ไม่ราคาเหมือน แต่ว่ารสชาติก็จะมีความเปลี่ยนไปในฐานะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จำได้ว่าคุณป้ารถเข็นแต่ก่อนก็จะมีผักเอยผัก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ตุ๊ดโหยอยู่ที่บ้านอีกแล้ว วันนี้อากาศร้อนมากคุณผู้ชมค่ะ ความร้อนทำให้เราหวนนึกถึงความหลัง ครั้นสมัยเมื่อพัน โอ๊ยกับสิบ โอ๊ยนาน โอ๊ย โอ๊ย ประมาณนั้นแหละ ประมาณนี้คือช่วงหนึ่งอะ แต่ก่อนไปโรงเรียนมัธยมจะมีไส้กรอกสีแดงที่อยู่หน้าโรงเรียนอะไรเงี้ย ก่อนกลับบ้านขอเงินพ่อ แต่ตอนมาไม่กิน รอขอเงินพ่อเพิ่มอย่างเดียวนะคะ เป็นไส้กรอกแดงที่อยู่ สมัยก่อนเขาเขียนไอ้พวกเนี้ย สามชิ้นหนึ่งบาท แล้วก็จะมีส้มตำถุงละบาท
อืม
จอยมาก แล้ววันนี้ก็มีความนึกอยากคิดถึงความหลังก็เลยสั่งมา ซึ่งสมัยนี้คือที่เห็นอยู่ตรงหน้าที่ สองร้อย นะ
เออใช่
ไม่ ไม่ ไม่ราคาเหมือน แต่ว่า <coughs> รสชาติก็จะมีความเปลี่ยนไปในฐานะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จำได้ว่าคุณป้ารถเข็นแต่ก่อนก็จะมีผักเอยผักใจอยู่แล้วใช่ไหม ก็เลยให้น้องๆอะจัด จัดผักไว้ให้ด้วย ก็ ก็เวอร์ไปนิดนึงตามสไตล์กระเทยนะคะ มาวันนี้เราจะมา Enjoy Life นะคะ โอ้ เป็นผู้ดีหน่อยละกันเนาะ <coughs> เดี๋ยวขอชิมเพียวๆก่อนไม่รู้ว่า จะยังรสชาติเหมือนสมัยก่อนไหม สมัยก่อนเป็นไส้กรอกแดง อันนี้แดงแป๊ด อันนี้อาจจะไม่แดงมากเพราะว่าแป้งไม่เท่านะคะ <laughs> อืม คล้ายๆแหละ อันนี้น้ำจิ้มเขาที่เขาขาย ก็จะมีความหนืดๆหยิบยืยอืม ออกมาเนี่ย อันนี้เราเตรียมน้ำจิ้มไก่มาด้วย เพราะคิดว่า น้องอะ เข้ากับน้ำจิ้มไก่ที่สุดแล้วคุณผู้ชม นะ อืม จริง ลูกชิ้นแดง กับน้ำจิ้มไก่คือ ดี แล้วก็วันก่อน ดูช่องฝรั่งมา ด้วยความที่บ้านเขาไม่ค่อยมีน้ำจิ้มเผ็ดใช่ไหม เวลาเขากินของทอดเขาจิ้มกับมายองเนสเว้ย เราก็เลยแบบลองบ้างคุณผู้ชมคะโอ้ยเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นี่ กับมายองเนสนะคะ
เข้าปะ <laughs>
เฮ้ยดีวะ
มันไม่ไปด้วยกันเหรอ
จริงๆมายองเนสมันกินอะไรก็อร่อยแต่พอ มันเจอกับไส้กรอกแดงแล้วมันจะเป็นแบบว่า อมเปรี้ยวมายองเนส
อืม
แล้วก็ จะอร่อยก็ไม่จะไม่อร่อยก็ไม่อย่างงงไหม <coughs> น้ำจิ้มไก่ ดีกว่า อืม ผักหน่อย อืม หลายคนคิดว่า เรากินผักเพื่อให้ผอมผิด คนอ้วนกินผักเพื่อตัดเลี่ยนเพื่อให้กินได้เยอะขึ้นนะคะ
ใช่
<laughs> คนอ้วนไม่ได้ชอบกินผักเพื่อให้ผอมหรือถ่ายง่ายนะอืมตัดเลี่ยนในปากเพื่อให้กินได้เยอะขึ้น ฉะนั้น อย่าไปตกหลุมพรางเวลาเมียสั่งไปให้ซื้อให้นะ หนุ่มๆแบบว่ากินผักไม่อ้วนหรอกผิด มันกินผักตัดเลี่ยน โอ้ย โอ้ย อืมอืม
แม่ประนอมต้องเข้าแล้วนะ
<laughs> อืม ทำไมก่อนทำไมเขาขายถูกได้เนาะ
อืม ทำไมวะ
สมัยนี้แบบแพงอะ แต่ก็ว่าไม่ได้ ของมันแพงทุกอย่างเลยเนาะ
น้ำมันก็แพงน้ำมันพืชอ่ะใช้น้ำมัน
ใช่
อืม
พืชเยอะไงในการทอด
เคยซื้อกินแถวตลาดห้วยขวางได้แค่สิบชิ้นเองนะห้าสิบบาทอะ
จริง คือ หืม
เออ
อันละห้าบาทแล้วเหรอ
เออ
หนูแบบเคยไปซื้อกินตอนนั้นนะได้แค่สิบชิ้นแบบลองนับว่าทำไมมันน้อยจัง
อืม ก็ไม่น่าจะมีหมูเท่าไหร่นะ <laughs> แพง กับน้ำจิ้มไก่ค่ะ The best จริงๆ
แล้วเดี๋ยวนี้ร้านทั่วไปก็ไม่แถมผักเนาะบางร้านอะ
อืม
เออ
มาไม่ได้
ให้ไปแบบ
วันนี้ผักแพง
อืม
เข้าใจแม่ค้าอยู่นะ อืม เอาใหม่สิ
อืมนิดนึงดูสิ
ลองจิ้มเบาลงเนี่ย
กรอบนอกนุ่มในนะ ได้ปะ
กรอบหรือแข็ง
พอมันมีกลิ่นเปรี้ยวขึ้นมาของมายองเนสไม่เข้าว่ะ
ไม่ได้หรอ
อืม
เออแล้วฝรั่งเขากินยังไงวะหรือว่าต้องกับซอสพริกซอสมะเขือเทศปะ
อืม เออเขาก็เลยมาขอเทศกัน
เออ
ทำไมเรา
จบที่ลูกชิ้นไก่แหละ
บ้านเรามีแม่ประนอมอ่ะ ขอบคุณ
สุดแล้ว
ขอบคุณที่คุณแม่เกิดมานะคุณแม่คะ คุณแม่ทำน้ำจิ้มมาอร่อยมากหลายอย่างเลยนะ แม่ประนอมกับหางสิงโตนะอะไรนะพันท้ายอะเออ
อืม
ขอบคุณที่เกิดมาค่ะ เซ็นเซอร์ได้ไหมเขาไม่เป็นสปอนเซอร์เราเซ็นเซอร์แบบ อย่างนี้ได้ไหม
<laughs> แม่ตื้อๆเหรอ ไม่มันหยดไงไม่ได้อะไรมันหยดไง
มันยศ
ตากล้อง เขาอยาก tie-in ความช้า
อืม <laughs>
อืม อืม
จะต้องมีปัญหาทุกเทปนะ
เหมือนมันหาเรื่องอะ ไม่ใช่ motion นะคะอันนี้ตากล้อง request
เราก่อนกินแมลงก็ให้รีบกินเนาะ
เออเออแปลก
อืม
<laughs> ทีเทมแมลงให้รีบกิน
อืม แสดงว่ามันไม่ชอบ
อืม
อืม มันจิ้มไม่เข้าอ่ะ มันแข็งหน่อย
กรอบนอกนุ่มในไงเจ๊
อ่า อันนี้ทีมงานเราเอาไปจี่เพิ่มโอ้ยไปทอดเพิ่มนะคะ น้ำจิ้มเขาจะหวานหวานหนืดหนืดก็อร่อยนะ แต่สมัยก่อนไม่มีอ่ะ ตอนเนี้ยอยากกินลูกชิ้นอันนี้กับน้ำจิ้ม ที่เป็นลูกชิ้นยืนกินอ่ะ
อืม
ที่มันเดือดปุดๆอ่ะ
พริกพริกเม็ดเม็ดอะนะ
อืมอืม
อืม แล้วเขากินพริกในนั้นกันด้วยเนอะ
แต่เราก็น้ำจิ้มไก่คือแบบดีมาก
ที่สุดละนะ
ดี อ๋อ อ๋อ อืม จริงๆวันนี้ ความตั้งใจเราจะกินปลาหมึกปิ้งนะฮะ
อืมเผ็ดๆเนอะ
อืมเผ็ดๆเลยแต่ว่า วันนี้มีเหตุสุดวิสัยให้กินเผ็ดไม่ได้นะคะ
อืมอืมอืม
อืม
ทำไมนะอยากจะทราบจริงๆ
ท้องไม่ดี
อื
อืม
มอืมอืม เป็นห่วงช่วงล่างหรือเปล่า
<laughs> ท้องไม่ดีวันนี้ท้องไม่ได้
อ๋ออืม
เออ เราลืมมันเอาซีฟู้ดมาหลอกเนาะ
อืมได้เหรอ
อืม
อาจจะเนาะ
น้ำจิ้มหมูกระทะ
อืม
อีกสักครั้ง
ไม่เข็ดหรอหรือลองปนกับแม่ประนอมสิเจ
อ๋อ
ข้างหนึ่ง
combination อย่างนี้เหรออืมอย่างนี้เหรอ
เอออย่างเงี้ย
แล้วน้องอ่ะแล้วน้องกางแขนทำไมแล้วจะให้ปากยังไงทีเนี้ย น้องกางแขน
อืม
อืม ไม่รู้เรื่องเลย
เออฝรั่งเขากินได้ไงวะแบบนั้น
อืม
ความชินเขาปะ
เออ
เออ
เขาไม่กินรสจัดเหมือนเรามั้ง เออไม่มี ถ้าฝรั่งเขารู้จักแม่ประนอมหรือพันท้ายหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเราอ่ะ จะเป็นยังไงวะ
รอบนี้สะกิดละเพิ่งเก้านาทีเอง
อ๋อห้ามอิ่มเหรอ
อิ่มนะ
อืม ใครกินกับอะไรอร่อยมาบอกกันนะคะ
อืม
อืม อืม
อืม
อืม มันโหยดนี่แหละค่ะ
<laughs>
นะฮะ อืม
อีน้ำจิ้มขวาถ้าจิ้มเยอะอาจจะเผ็ดนะเจ๊ลองดูสิ
อืม
อืมมันเหมือนมีมีต่อนพริกๆอยู่นะ
มันหวานเหมือนน้ำเชื่อมอ่ะ
เออ
หวานไปเหรอเจ๊
อืม นะฮะ เว้ย ไปกินกับส้มตำน่าอร่อยเนาะ
อืม แทนแคบหมูเหรอแข็งเหมือนกัน
อืม วันนี้มันไม่จ้องเว้ย ไม่ให้แมลงมัน อืม แตงกวากินกับมายองเนสอร่อยกว่าอีก
อืม กับผักอะไปหมดอะ
ให้ feel ผักฟรีผักฟรีในไส้กรอกเซเว่นสมัยก่อนอะ
อื
โอ้
มใช่ใช่ใช่
อืม แล้วแบบ บีบมายองเนสบีบซอสเยอะๆอะ ขโมยผักเขาเยอะๆซื้อด้วยไส้กรอกแป๊ะเดียว
เออ
เน้นผักกับมายอง
ก่อนที่มันจะเอาออกไปอะแบบ เศร้าเนาะ เป็นความเศร้า
กับเซเลอร์ปี้ก็หายากแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
อุ้ย งั้นลองแบบนี้ น้องอย่าโหยดสิลูก อืม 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 อันนี้อร่อย อืม พอแล้วเนาะ เมนูนี้กินกันก็อร่อย
อืม ยกเว้นไส้กรอก
อืม
มันก็คือแบบน้ำสลัดอะเนาะเนี่ยเอาผักสลัดกินก่อน
อันนี้เจ้าไหนนะ
ใจเย็น
อ่า อันนี้เราสั่งเมื่อกี้อ่ะนะสาม ถ้ากินหมดจะรู้สึกผิดไหมอ่ะ
<laughs> กินเถอะ
พอดีว่าเป็นคนกินแล้วก็ไม่อ้วนอะ
อืมใช่
ไม่อ้วนกว่านี้แล้วแหละ
<laughs>
อืม อืม แต่แต่เขาไม่ได้มีผักให้ใช่ไหม
อืม ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ ที่ไหนก็ไม่มีละ
ครับ แต่ว่าแตงกวาเราก็หาเองใช่ไหม
อืม
ลูกชิ้นทอดต้องมีผักจริงๆนะ
จริง
ไม่มีไม่ได้
เหมือนไส้กรอกลูกๆอีสานอะของบ้านเรา
อืม
ที่กรุงเทพอะเขาไม่มีน้ำจิ้มให้เจ๊ หนูงงมาก
กลมๆเหรอ
เออ
ลูกกรุงเทพมันเป็นเหมือนยาวๆใช่ไหม
เออ
มันพวงๆใช่ไหม
หนูงงมากเลยไปซื้อแล้วแบบน้ำจิ้มล่ะคะหนูถามเขาไม่มี
น้ำจิ้มมันต้องเป็นน้ำจิ้มแบบ
น้ำจิ้มประมาณนี้แหละเนี่ยประมาณเนี้ย
ใสๆอย่างเงี้ยคล้ายๆน้ำจิ้มไก่
เออ
หวานๆเนาะ
เออ
อืม
หนูเพิ่งรู้คนกรุงเทพเขาไม่กินใส่น้ำจิ้มกัน <laughs> งง เออ บ้านหนูอะต้องใช้น้ำจิ้มต้องใส่น้ำจิ้ม กินกันไม่ใส่น้ำจิ้มอะงงมากเลย
เฮียเฮีย
สิบสองครับ
หืม
สิบสอง
สิบสี่ค่ะ แต่มันบอกสิบสอง
เด็กเฮีย น้ำไม่หน่อย
อุ้ย หัวชน
โอเค ที่ช่วยอยู่ไหนวะ
เอา
คุณผู้ชมขา คุณผู้ชมขา วันนี้เราก็เบาๆแค่นี้แล้วกันนะคะ เพราะว่า คิดว่าจะกินหมดไม่หมด แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ รายการเราอยากให้หันไปหลังกล้องมากๆเลยว่า คนอื่นเขากินกันยังไม่รู้แต่เนี่ยยืนกดดันหลายคนนะคะ ครั้งต่อไปเราจะมากินอะไร เดี๋ยวติดตามรับชมกัน แต่ทีเนี้ย ถ้าใครอยู่ดูอยู่แล้วเป็นคนใต้เราแบบไม่ค่อยได้รีวิวอาหารใต้หรือขนมทางใต้เลย คนใต้อะไรอร่อยแนะนำหน่อยนะคะ เพราะว่า ภาคเหนือยังมีพวกไส้อั่ว พวกแคบหมู พวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราคิดไม่ออกอะ ภาคใต้เราคิดออกทางเดียวคือสตอ สตอ แล้วสตอมันกินกับอะไรวะ แล้ว คนใต้กับอะไรเงี้ย คือคนใต้กินอะไรอร่อยแนะนำเรามาหน่อยนะคะ วันนี้ตุ๊ดโหยไปแล้วค่ะ ครั้งหน้าจะกินอะไรเดี๋ยวติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย